ดีครับเพื่อนๆทุกคนสมาชิกบ้านสวนเราฝัน วันนี้ลุงฝันกับป้าส้มจะพามาเดินเที่ยวชมต้นไม้นะครับ ตรงบริเวณ ถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพนะครับ เป็นแหล่งขายต้นไม้อุปกรณ์วัสดุต่างๆ ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าป้าส้มเขากำลังถ่ายอะไรนะครับ เห็นกำลังขมักเขม้น อ๋อถ่ายฝูงผึ้งนะครับ ลุงฝัน ดูเข้าไปใกล้ให้ดู นะครับเดี๋ยวเราก็เดินตาม ป้าส้มไปนะครับ ดูว่ามีต้นไม้อะไร พันธุ์แปลกๆใหม่ๆไหมวันนี้ อันนี้ร้านแรกครับ ร้านแรก
เขากำลังจะงาม นี่ดูถ่ายอ่ะ
เออ เอาเลย
เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยว
ตามป้าส้มกันไปนะครับ
ผักสวนครัวเต็มเลย นี่มาดูผักสวนครัวสามต้นห้าสิบ
ผักแพรว สามต้นห้าสิบบาทนะครับสามต้นห้าสิบบาท แมงลักยี่ลา กะเพราขาว โหระพา อันนั้นเป็นกะเพราแดงนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นที่ชื่นชอบของแต่ละครอบครัวนะครับ ผู้หนุ่มสาวพ่อแม่ลูก แต่ละครอบครัวก็จะพากันมาเดินชมต้นไม้มาซื้อหา ดินซื้อปุ๋ยวัสดุต่างๆ มันจะมีสองฟากนะครับ ฟากนี้กับฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม เดินได้ยาวๆ ฟ้าทลายโจรก็มีนะ ขายเยอะแยะเลยฟ้าทลายโจร ฝั่งนี้ต้นละยี่สิบ ตอนนี้มีเยอะไปหมดเลย ก็ชมกันไปเพลินๆนะครับ ดอกไม้ต้นไม้ ดูแล้วทำให้ รู้สึก สดใสปลอดโปร่ง คลายความทุกข์กังวลได้นะครับ ต้นไม้ สีเขียวของต้นไม้ก็ช่วยทำให้สบายตา แล้วก็รักษาสุขภาพตาด้วย ยิ่งเวลาเดินใกล้ๆต้นไม้จะมีกลิ่นหอมของแต่ละต้นออกมานี่ยิ่งช่วย ทำให้รู้สึก สดชื่น จะหายใจลำบากก็ตอนใส่แมสเดินเนี่ยแหละครับ ริมริมทางนี่เป็นพวกขายอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มีเยอะแยะไปหมดเลย หาได้ที่นี่เกือบแทบทุกอย่าง แต่ก็ราคานะ อย่างว่าในกรุงเทพ ก็จะแพงหน่อย เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่นี่ก็จะมีขาย ให้เลือก ให้ชมเยอะแยะไปหมด เสาร์อาทิตย์ที่นี่ก็ยังพอ ค้าขายกันได้นะครับ ยังมีคนเดิน หาต้นไม้พันไม้กันอยู่
เขียนไว้ด้วย
อันนี้กวักมรกตสีดำนะครับ
ดูนะป้าย
ละหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี่
เนี่ยอันนี้เขียวธรรมดา นี่แบบ นี่จะถูกกว่า นี่ราคาอยู่นี่
สี่ร้อยห้าสิบถ้าเป็นกวักมรกตสีเขียวธรรมดา ไม้ใหญ่ก็มีนะครับ ไม้ใหญ่ อันนี้ก็ เจ้าถิ่น นอนเฝ้า ขายไหมเนี่ยตัวเนี้ย คงไม่ขายเนาะ หลับปุ้ยเลย ร้านนี้ก็จะขายพวกกระถางปูนนะครับ กระถางปูน เคยมาซื้อบ่อยอยู่ร้านนี้ อันนี้มาใหม่ นี่เป็นอ่างกระถางยาวปูน นี่เป็นดงเฟื่องฟ้านะครับ หลากสีเลย ยังมีไม่ครบที่สวนปลูกไว้สามสี ยังไม่ครบเลย ตอนนี้เดินข้ามมาอีกฝั่งถนนแล้วนะครับ ก็จะมี เยอะมากมายเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คนจะน้อยกว่า เดินง่ายกว่า เพราะคนจะไปออยอยู่ฝั่งด้านนู้นหมดนะครับ เพราะฝั่งฝั่งตรงข้ามฝั่งที่เรามาสักครู่นี้มันวิ่งมุ่งตรงไปทางด้าน สมุทรสาครไปเส้นทางด่วนบางนาตราด คนก็เลยมุ่งหน้าจะผ่านตรงนั้นเยอะ เส้นกลับกันก็มีเหมือนกันเยอะเหมือนกันแต่คนน่ะน้อย เดินได้สะดวกกว่ากันเยอะเลย แต่ฝั่งนี้จะมีหินให้เลือกเยอะนะครับ ร้านหินร้านแผ่นปูกระเบื้องแผ่นปูต่างๆ อิฐบล็อก หินมีหลายลายมากมายเลย เห็นไหมครับคนฝั่งนี้ก็จะน้อยกว่าการเดินดูได้สะดวก แล้วก็ ทำให้เว้นระยะห่าง Social Distancing ได้ดีมาก นี่ ต้นโกฐจุฬานะครับที่สวนบ้านสวนเราฝันปลูกไว้เยอะเลยต้นใหญ่ อันนี้ต้นยังน้อยแล้วตอนนี้ก็ป้าส้มกำลังเพาะอยู่ที่บ้านนะครับที่บ้านที่กรุงเทพนี่ มีมะเขือตอแหลด้วย
เดี๋ยวเอาไปหน่อยก็ได้ กับจิงจูฉ่าย
อ่า จิงจูฉ่ายสี่ต้น แมงลักด้วยแมงลักยังไม่มีเลย นี่มีแค แคขาวแคแดง บัวอเมซอน โอ้มีเยอะเลยนะครับร้านนี้ มีขยงด้วย เอาละครับป้าส้มจกแล้วครับ เริ่มจกแล้ว
หกต้น ฝากไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวกลับมาเอา ได้ถ้าเขามีรถ
โรสแมรี่นะครับ
สวยไหมคะ
สวยไหมสวยไหมอืม
อันนี้อันนี้เหมือนอันนี้ ไม่เหมือนใบมันเล็ก อันนี้ใบแข็งกว่าเนาะใช่ อันนี้หอมกว่า ใช่ อันนี้ อันนี้หอมน้อยกว่า
แม่ค้าขายเท่าไหร่นะสามต้นร้อย
เออ หนึ่งล้านค่ะ อันนี้หอม เอ้ยอันนี้หอมน้อยกว่า เนี่ยคนละอย่างเนาะ
เอาไปสองอย่างเลยสิ
ก็เนี่ยสองอย่างน้องเขาไม่ลดให้อ่ะ กำลังเลือกอยู่
ลดหน่อยสิอาทิตย์ที่แล้วนู่นก็มาซื้อที่นี่
ได้เลยตัวละเก้าสิบ
ได้แล้วนะครับโรสแมรี่สองพัน สองแบบ ตอนนี้ก็มารับต้นไม้ที่ ซื้อมาสักครู่แล้วฝากเอาไว้ ดูดิพอได้โรสแมรี่แล้วเดินไม่รอกันเลย ได้ของถูกใจไปแล้วนะครับป้าส้มนะ วันนี้ก็ได้สมใจป้าส้มไปแล้วหลายต้นนะครับ ตอนนี้ก็ เดินกลับมาเอาต้นที่ฝากไว้ก่อน ซื้อไว้ ห้ากระถาง ไม่รู้เขาจะมีเพิ่มให้หรือเปล่า มารับต้นไม้ที่ฝากไว้หน่อยจ้า
อันนี้แหละ
มีดอกเบี้ยเพิ่มให้ไหม ไม่มีนะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ก็คง ลากันเข้านี้นะครับขอหิ้วของก่อนเริ่มพลุงพลังแล้วเดี๋ยวรถอยู่ไกลด้วย โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับป้าส้มกับลุงขวัญ บายบายบายไปก่อนนะ โอเคครับบาย